อันนี้เดินสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย
อันนี้เดินสุดสุดถนนนี่เนาะมีทางขึ้นไปทางนั้นโง่มากมันจะมีเพราะว่าค่อยมันเป็น
ใช่ไหม
specialist สำหรับป่าตรงนี้นะ
อ่าฮะอ่าฮะรู้จักแล้ว
จะรู้ทุกซอกทุกมุมเห็ดอยู่ตรงไหนเกิดอยู่ไหนเขาจะรู้หมดเลย
มันสิมีเสียบ่ล่ะสะแพง
บ่
เสียบ่มีแม่นบ่
บ่ บ่
โจรมหาโจรมีบ่
บ่
มหาโจรกับบ่มี
นี่จะคอยนี่ละ
โอ้ยเนาะ มีโจร จะคนเนาะมา
นี่แต่ดิฉันนี่แหละเออ
<laughs> โจรมาปล้นสวาทสาวตุ่ม
มีเป็น
อืม
เนาะโอ้ยคือสิคักพี่น้อง
ป่าที่น่าเดินมากเลยนะ
ใช่
อากาศเย็นเย็นอากาศสบายดีอยู่นี่บ่ฮ้อนบ่เอา
เขาจะมีถนนนะ ถ้าเรามาตรงนี้เราก็
เข้ามาในนี่แล้ว
งอไปทางโน้นแล้วก็เดินนะเดินมันจะมีมันจะมีถนนอยู่
บ่ต้องสนใจกับมนุษย์ตนใด มีความสุขวะล่ะ
สองฝั่งข้างบน ติดกับป่าบัวนะ ไปประมาณทางบ้านเขาเรา
พวกคนมาตัดไม้ทำลายป่า โอ้ยต้นไม้อยู่นี่พี่น้องเอ้ย
เนี่ยแถวนี้มีแต่ป่าเห็ดบัวเล่ทั้งนั้นเลย
เพิ่นสอนว่าแถวนี้มีแต่ป่าเห็ดผึ่งเด้อว่าซั่น บาดนี่ล่ะบาดสาวตุ่มสิมาหาเห็ดอยู่นี่
ไอ้พวกฝรั่งเขาไม่รู้ไม่รู้ป่าเห็ดค่อย แต่ค่อยเออรู้แหละ
เพิ่นมาถ่ายทอดวิชาอาคมให้พี่น้องเอ้ย
รู้ว่าเห็ดมันออกตรงไหน ค่อยรู้หมดนี่ เดินตรงไปนี่นะลงไปโน่นแล้วก็ขึ้นไปซอยนั้น ออกทะลุมานี่อ้อมมานี่ ไปข้างบนอีกข้างบนซอยข้างบนอีกก็
มองนี่มันมีบ่นี่เห็ดนี่
นี่
มีก็นี่ไง
มีหมดนี่
เห็ดอะไร
โบเล่
ช่องเช่นมีบ่
ช่องแผ่นน้อยช่องแผ่นน้อยที่อยู่มองล้อๆนี้
อ๋อ ช่องเช่นโอตนมีบ่
ก็นี่แหละบอกช่องแผ่นรถต้นนี่แหละ
อ๋อมันจะเกิดเดือนไหนโอตนนี่ ออกต้น
ออกโต้โนวม
โอ้ยโนวอมออกต้นมันมืดแล้วนะนก
เราก็ต้องมาแต่เช้าอ่ะ
ก็ใช่ไงก็ค่อยก็มานี่
แต่ว่าช่องเทนใหญ่มันจะออกตอนไหน
ออกที่เยอะ
จูเย่นี่แล้วเนาะไอ้นกกลับมาจากสเปนเนี่ยมาหาได้เลย
ก็ได้แต่ว่าตรงนี้มันมันหายากมันไม่ค่อยมีไอช่องช่องแท่นเหลืองเนี่ย
อือฮึ
ไม่ค่อยมีแต่ว่าช่องแท่นลดต้นเนาะนี่
ต้องไปตรงนี้
เออจำไว้นะนก
นี่ขึ้นไปตรงนี้หน่อยนึงโอ้ยเพียบเลย
แล้วก็เห็ดคอมเป็ดอยู่ที่ไหน
คอมเป็ดก็มีแถวๆนั้น
มีบ่อึดบ่อยากช่องเป็ด
คอมเป็ดมันจะขึ้นไปทั่วอย่างนี้แหละพี่ตุ้มเนี่ย
ว่ามันจะขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปชี้ตรงคักๆเดี๋ยว เออ
ปกติเพิ่นก็สิบ่บอกเด้แต่ว่ามื้อนี้บอกเบิดซุอย่างซุแนว เพราะว่าเพิ่นสิบ่อยู่แล้วเนาะ
บอก อืม
แต่กี้นี่ไผมานำก็ พาไปบ่อน บ่อนบ่หลายนะ ให้มานำอยู่แต่ว่าบ่พาไปบ่อนมันมีหลาย
เห็ดมีนกอืมแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินด้วยแถวนี้
แต่ว่ามื้อนี้ มาสิบอกเลยว่าบ่อนใดบ่อนใดเนาะ
ของจังอืม
ทำสดแช่แข็งไว้ก็ได้
ก็
ก็ตอนนั้นหนูไปเก็บที่ชาวบ้านบัวหนูก็เลยแช่แข็ง
มาถ่ายทอดมารับการถ่ายทอดวิชาอาคม
ได้ห้ากิโลได้มั้ง
การหาเห็ดเนาะ
ไปแช่แข็งไว้กินก็หมด
ป่านี่ แดดสิพะซองเขามานี่ยากพี่น้องแต่ว่าคันหลงเขามานี่ก็สิหาทางออกยากอยู่เด้ ต้องจื้อทางให้มันได้นะ
ก็เรียกตรงนี้
เพิ่นน่ะจื้อได้แล้วเพราะว่าเป็นป่าของผัวเพิ่นเนาะ เพิ่นก็อยู่นี่มาหลายปีแล้วเนาะจนว่าเกษียณอายุ
สุดยอดสุดเลย
จนสิเมื่อบ้าน เพิ่นว่าก็สิมาถ่ายทอดวิชาอาคมให้สาวตุ่มก็ต้อง มาเรียนรู้เอาเนาะพี่น้อง
เนี่ยแถวเนี้ย
นี่คือป่าเห็ด
ขึ้นไปถ่าย
แต่ว่าน้องนกนั่นก็หัวจำดี
ตรงเนี้ย ก็จะมี มีอะไรนะ
สาวตุ้มนั่น ยางน้ำกลยางเดียว
รูแถวนี้อ่ะเออถ้ามันออกนะเนี่ย
นี่เพิ่นว่าคันมันออก
เข้าขาค่อยเนี่ยเนี่ย
ใช่ไหม
เข้าไปนี่เต็มอยู่ว่าซั่น
ใช่เพราะมันเป็นป่าที่สมบูรณ์ไง
เสียงใครอะ
ใช่เขาไม่มี
เสียงคนเหรอ
มันไม่มีโปโปลิ
ป้าอ๋อยนี่แหละ
เอ้าเสียงคนผู้ชายพูด
โซนเลย
เออแล้วของป้าอ๋อยอีกเหรอ
เสียงก็อ๋อยพูดว่ายังไง
อืม
พูดทำไมแบบนั้นน่ะ
เออ
เลอเหรอ
เอออีหยัง
เสียงคือจังว่าผู้ชายเอออะไรสักอย่าง
ก็ป้าอ๋อยก็ฮืออยู่เลยล่ะ
ฮือซื่อๆนี่เลยเหรอ
เฮาก็ขอยกระยานผู้ชายมาทางหลังเอามือปิดปากข่อยแล้ว ลากข่อยเข้าป่า
เว้ยขอยไปย่านเขามานี่เขาย่างผู้เดียว
แม่นแล้วเจ้า
ไปที่นี่มาบ้านนี้เขาเอายาเบียร์มากิน
เจ้าเจ้าว่าย่านแล้ว
เฮ้ยขอยไปย่านได้ปานนี่
สาวตุ้มกะย่านเนาะสาวตุ้มเป็นสาวเป็นแสเนาะ
โห
เกิดเข้ามา สุดกระซากลากถูบ่ยินยอมโดนขืนใจล่วงละเมิดทางเพศสาวตุ้มกะย่านเนาะ
มาเรียนคิวมาเลย
ช่วยด้วย ช่วยหาขอนไม้มาหนุนหัวให้หน่อย
ได้ทุกคนใจเย็น
ผู้น่ะสูบยาปันสุมให้พี่น้องเอ้ย ธรรมศาสตร์
ไอเห็ดลิ้นจือป้าอ๋อยก็มาศึกษาเนาะ
อ่าฮะ
อืม
โอ้ย เสียงนกเสียงหนูพี่น้อง
ค่อยนะ เอามีดไอ้บางตอมาสับเนาะ
ไอ้
เออ
สับเอาพ่อกลับไปบ้านพ่อก็ไปเกาะเกาะแล้วก็ตาก ก็จะเอาเสือเอาตาก
เฮ้ยยี่สายละนกหน่อย
ปูแล้วก็จะตาก ตากเสร็จแล้วก็ก็แพ็ค
เสียงห้องเธอจิบจิบอยู่ ธรรมศาสตร์เนาะพี่น้อง
เพราะว่าเป็นอะไรไว้ก็เป็น
อยู่ในป่าไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายเข้าในเมืองก็เสียเงินเสียทองเนาะ
แต่บ้านค่อยไม่มีหรอก
ม่วน
แต่เขามีมีฟาร์มแต่ว่าเขาใช้ใช้
สาวตุ้มน่ะ เข้าป่ากับมักป่าพี่น้องเอ้ยมาเอาฟืน
เนี่ยอันนี้ก็เห็ดลิ้นจือจะมีหลายสายพันธุ์
พี่ฟืน โอ้ ขี่ขั้นดอก
โนคนละแนว
ขี่ขั้นดอก
อันนั้นเห็ด
สะแพงมาเอาไปเฮ็ดขี่ขั้นดอกบ้านเฮานี่ เออพี่น้องขี่ขั้นดอก
เป็นร้อยสายพันธุ์
อู้แล้วล่ะ อู้มันเป็นผุแล้ว เป็นขี่ขั้นดอกแล้วพี่น้อง พี่ ผุพุยพุยเลย ไม่มันยืนต้นตายเนาะบัดนี้มันก็เป็นขี่ขั้นดอกเนาะ สาตุ่มเข้ามาจากใด เอาไปปลูกต้น ปลูกต้นกล้วยไม้ อืม มวนพี่น้องเอ้ยมามวนน้ำสาวตุ่มถ้าเขาป่า
อะไรพวกนี้นะแล้วเขาก็จะ
งาง
แล้วเราก็จะ
ขับรถมาจากบ้านสาวตุ่มประมาณ สองชั่วโมงครึ่งเนาะ ปีนี้ล่ะสิมาหาเห็ดป่านี่ เพิ่นถ่ายทอดวิชาอาคมให้แล้ว โอ้มันก็เป็นขี้จืดนี่สิย่างไหววะ หอมนี่ เพิ่น ไปหา
ไปถึงทางโน้นแล้วก็เดินกลับมาเนาะ
อันนี้ทางอีหยังนี่
ฮะ
ทางลากไม้บ่
ว่าทางกลับบ้านมันมีสามทาง
นี่แม่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอารถเขามาเรียน
เอาพวกมาตัดไม้
อ๋อเขามาลากไม้เนาะ
เออ หัวค่อยนะมีอยู่สามสี่ล็อกอย่างเงี้ยเขาก็มาตัด แล้วก็ไปทำโซฟาไง เพราะว่าโซฟาบ้านป้าอ๋อยไม่ได้ใช้ เอ่อเอ่อใช้เอ่อใช้คานนะ
กกไม้กกไม้เบิดนี่เป็นกกไม้ของอัน
เพราะว่า
ผัวอันแม่ยายสะเพ็งได้พี่น้อง
ป่าไม้ของเขา
บ้านนี้เพิ่นก็มาตัดเอาไปเฮ็ดเตาผิงเนาะ
อันนี้มันไม่ใช่ของหลวงนะเป็นของซีเวนะ แต่ละคนจะมีเป็นล็อกเป็นล็อกนะ พวกชาวนาอยู่แถวนี้เขาจะมาจับจองเอาไว้ไง
อ้าวเหรอ อ๋อ
อืม อืม
บ้านเพิ่นก็สิเอาไปใส่เตาผิงเพราะว่าเตาผิงเพิ่นมันบ่แม่นเตาเตาเตาผิงไฟฟ้าเนาะ
อืม
เพิ่นก็บ้านนั้นเพิ่นก็ปลูกเพิ่ม อันนี้บ่แม่นต้นสนได้นี่ต้นนี้หยังนี่ โอ้มีนกอยู่เทิงๆปุ่นแต่ว่าเธอบ่ปากไหมพี่น้อง นกต้นนี้บ่ฮ้อง
อันต้นไม้ทำเฟอร์นิเจอร์
ไม้ตัวนี้คันแม่นบ้านเฮาก็สิเป็นไม้แดงเนาะพี่น้อง
ใช่เออ เป็นไม้ที่แข็งแรงไง
ไม้แดงแล้วก็เป็นไม้แข็งแรง
อืม ใช่อันนี้
บ่มีกิ่งก้านสาขา
เขาเรียกเมเลสข้อมือ
ภาษาฝรั่งเศสเขาเอิ้นเมเลส
เออ
แต่ว่าภาษาไทยสาวตุ้มคิดว่าสิเป็นไม้แดง
ไม้ที่แข็งแรงไม้ที่แข็ง
สิเอาไปเฮ็ดเรือ เอาไปเฮ็ดเรือน
เห็ดเลือเห็ด
เอาไปเฮ็ดอัน
อย่างนั่นแหละเออ
ตกแต่งภายในสำหรับพวกเอ่อเครื่องบินอิหยังสินะ ซึ่งมันสิบ่คือกันได้กับไม้อั่น ต้นสนเนาะ ต้นสนกับต้นนั่น ยาง สิมีหลายต้นแถวนี่สิบ่ขึ้นไปเบิดเด้ หลังจากนี้ไปแล้วก็สิเป็นต้นนั่น ต้นต้นสนเห็นบ่นี่ต้นสนมันสิมีหนามหนามแบบนั้น แต่ว่าต้นอันนี้สิซื่อเอียดเลียดขึ้นไปเลยบ่มีกิ่งก้านสาขาเลยเด้พี่น้องเบิ่งเด้อ พูนไปฮอดพู้นจังสิมีใบแตกยอดออกมา หรือว่ามันแข่งกันใส่แดด มันก็เลยบ่แตกใบ คันสิว่าแต่แข่งกันใส่แดดต้นสนผัดมีใบอยู่มีมีกิ่งก้านอยู่นะพี่น้อง อืมต้นสนมันก็สิมีกิ่ง ก้านขึ้นไปค่ะแต่เบิ่งทั้งเทิงทั้งลุมสาวตุ่มก็ต้องเบิ่งเด้เพราะว่ามันมี อ่า ต้นบักตำแย่เนาะ สาวตุ่มบ้านตำแย่แต่ว่ากะย่านพักตำแย่เลยมันถือขาแล้วมันสิออกห่อนออกแสบเนาะ เพราะว่าสาวตุ่มใส่กางเกงขาสั้นพี่น้อง ก็ต้องดูแลเจ้าของ เพราะว่าขานี่มันยังต้องการ สิใส่ยางอยู่นะ ใส่เกิบ เกิบแบบนี้ มันก็เลยย่าน น้ำเนาะส่วนกางเกงกะ ขาสั้นเนาะ นี่คือต้นสนพี่น้อง มันสิต่างกันต้นสนกับต้น ไม้แดง ได้ความรู้แล้วก็รู้หม้องหาเห็ดแล้ว ภาคทฤษฎี อีกประมาณเดือนหนึ่งก็มาภาคปฏิบัติเนาะ มาเก็บเห็ด เก็บเห็ดของจริงเลย อีกประมาณเดือนหนึ่งถ้าฝนก่อน อันนี้เพิ่นมาปั๊มกกไม้กกไม้ที่เพิ่นปั๊มนี่ต้องเป็นกกไม้ที่ยืนตายเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ปั๊มกกไม้เป็น เนี่ยหม้องนี้มันสิมีกกไม้ยืนตาย หลายกกเนาะพี่น้อง เนี่ย ยืนตายทั้งเบิดเลย เพิ่นก็สิมาปั๊มแล้วเพิ่นก็สิเอาไปใส่เตาผิงเนาะพี่น้อง เพราะว่าเตาผิงพวกฟาร์มชาวนานี่เพิ่นสิบ่มีเตาผิงเป็นลักษณะไฟฟ้าเนาะเพิ่นก็สิดังไฟเอา ดังไฟผิง อันนี้คือต้นไม้ยืนตายทั้งเบิดเนาะของผัวมาดามสะเพ็งแต่ว่าเธอบ่ออนซ่อนว่อนำนา หลังจากทำงานใช้ชีวิตมาทนหนาวทนร้อนมาหลายปี เธอก็สิกลับไปอยู่เมืองไทย ไปผู้เดียวนำผัวบ่ไป เพราะว่าผัวเพิ่นเว้าไทย เพิ่นเพิ่นบ่มี
ออกแล้ว
เพิ่นบ่มีงานอดิเรกเพิ่นบ่มีกิจกรรมหยังเฮ็ดเนาะ เพราะว่าผัวเลานี่
สามสี่วัน
เพิ่นสิมีเครื่องบินอยู่
มันเข้ามัน
นี่บ้านนี้เพิ่นเป็นคนมักขี่เครื่องบิน มักขับเครื่องบินน่ะนะพี่น้อง เพิ่นมีเครื่องบินส่วนตัวสี่ที่นั่ง
แล้วก็ตรงข้างบนน่ะเป็นเห็ดไอ้
เพิ่นก็สิขับเครื่องบินของเพิ่น
เป็ดน่ะ เออก้านข้างบนนะมันจะมีทางขึ้นไปไหมเดินขึ้นไป
ซุมื้อซุมื้อ หน้าหนาวก็มื้อใดอากาศดีก็ไป แต่ว่าหน้าร้อนไปซุมื้อ
ค่อยเก็บเป็นอืม
เนาะบ้านนี้ก็
แล้วก็เก็บเป็นสิบกิโลได้เลยอะ
สิแยกกันว่าซั่นดอก
นี่แหละนี่ตรงนี้
ปะกันหรือบ่อันนี้บ่รู้แต่ว่าก็แยกกันอยู่
แล้วก็พอเดินไปสุดทางโน้นเนาะอ้อมไปทางโน้นอีกโอ้โห
ผัวเพิ่นก็อายุหกสิบกว่า แยกกันอยู่ก็สิ
ก็ยังไม่ไปนะ
มีผู้หญิงใหม่รึจั่งใดแล้วก็ไผก็บ่รู้เนาะ
โน่นแล้วเราทาง
เพิ่นตัดสินใจแล้วว่าเพิ่นสิไปเพิ่นก็
ไอ้สุดป่าใช่ไหมขึ้นไปทางโน้นมันจะมีมันจะสุดป่าเนาะ
อ่าฮะ
โอ้
เพิ่นก็ชี้ให้เบิ่งบ่หั้นบ่นี่เนาะ
ย ไอเห็ดดำเนี่ย
อ่าฮะ
เป็นเพิงเลยนะเธอ
ใช่ใช่
เห็ดเป็นเพิงว่าซั้นเลาว่า
จำได้ไหมที่นกพาพี่ไปอ่ะที่ชาเล็กอ่ะ
เออ
โอ้โหแล้วมันจะมีแต่ดอกใหญ่ๆอ่ะ
เออ เออ
สนุกมากเลยนะพี่ตุ้มเนาะ
อืม
เออ
ก็เอาตะกร้าไปตะกร้าเบลอแล้วก็เถาะสองถุงมิโกโอ้ย
ตอน
ว้าย
แบกไม่ไหว
เออ
กลับบ้านเออพรุ่งนี้ไปเอาอีก
เออ เออ
โอ้โห
มันแล้วมัน
แถวนี้ก็สิมีคนมาย่างม้านำเดะพี่น้อง
แล้วแล้วแล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนเหมือนกับเสพติดเลยนะ
เพราะว่าแถวนี้เพิ่นสิเป็นฟาร์มเนาะ เป็นฟาร์มวัวฟาร์มควาย
พี่ตุ้มมันยังว่านะ
ฟาร์มหมู
พี่ฟ้า
ฟาร์มม้าฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ด
เนี่ย แถวเนี้ยน่ะเต็มเลยเนี่ยเห็ดดำเนี่ย
ก็ว่าไปเนาะ เพิ่นก็พวกมีม้าก็สิพาม้ามาย่างก็สิเห็นรอยม้าเห็นขี้ม้า
เช้ามาต้องรีบเข้าป่าเช้ามาต้องรีบเข้าป่าถึงทำงานก็ทำนะเออแต่ต้องแบ่งเวลาไป
อันนี้ก็ทางย่างหลังจากที่
ชั่วโมง
เรียนรู้พื้นที่การหาเห็ดแล้วเนาะว่าบ่อนใดบ่อนใดเนาะ แต่ว่าสาวตุ้มน่ะจื่อบ่ได้ดอกก็สิออกเมือบัดนี้ อากาศอยู่ในนี่ครึมๆเด้อพี่น้อง แต่ว่าทางนอกนั่นแดดแดด
เห็ดดำทั้งนั้นเลย
อืมเธอสิซี้ให้เบิ่งว่าแถวนี้เป็นเห็ดแตร
เออ
เห็ดแตรเห็ดดำใหญ่ๆเนาะเอาไปผัดกับ
ประมาณเดือน
เดือนไอ้เนี่ยเดือน
ไข่แซ่บ
October
แล้วก็เอาไปเฮ็ดอันปอเปี๊ยะก็แซ่บเนาะ
ฟ้าทวอกก็จะไม่มีแล้ว
เออก็มาเรียนรู้ ฝึกไว้หม้องมัน
เห็ดพวกนี้มันไม่ตายเลย
อย่างที่สาวตุ้มบอกว่าอีกประมาณหนึ่งเดือนเนาะก็สิมาเรียนภาคปฏิบัติว่าการหาเห็ดช่วงนั้นก็สิฝนตกก็สิเย็นแหน่ก็สิ บ่ได้ใส่ส้งขาสั้นมาแบบนี้ แต่ว่าช่วงมันเป็นหน้าร้อนเนาะพี่น้อง
โอ้มันเป็นเป็นยาเสพติดที่มันมีความสุข
สำหรับคลิปนี้ สาวตุ้มก็ขอลาไปแล้วเนาะ
เนี่ย
อยู่ในป่าดี
เนี่ยแถวนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยเออ
เพราะว่าฮอดทางออกแล้ว
นั่นแหละก็ออกเนี่ยก็เดินแป๊บเดียวเอง
อ่า ได้เรียนรู้
จอดรถตรงนี้ก็ขึ้นมาแป๊บเดียวเลย
ว่าซีโบซีเบ
ก็ใช่ไงถ้าพูดถึงว่าเออถ้าหน้าเห็ดดำมานกมาเลยจอดรถไว้นี่เดิน
ว่าจอดรถบ่นี่บ่หัน
อ่าฮะ
เดินขึ้นไปตรงนี้รูนี้แป๊บหมดเลย
ก็ได้เลยนะจอดรถตรงนี้ก็ขึ้นได้เลย
อืม
ต้นไม้อะเพิ่นตัดแล้วเพิ่นก็สิ กาเบอร์มันไว้เนาะพี่น้อง ยามนั้นเพิ่นก็สิมาเอาไป
เห็ดปีกนกยูงอ่ะก็เป็นยา
ก่อไป ไม้ไม้เพิ่นน่ะพี่น้องเพิ่นได้ตัดไว้ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองอิหยังเพิ่น
อันนี้เขามีเบอร์ตัวต้นนี้ก็ตัดออกไว้
เบอร์ไว้ บาดนี้เพิ่นก็สิ
งาม
มาแก่มาลากเอาไปเฮ็ด
นี่แล้วเขาก็ไปสี
ตามจุดประสงค์เพิ่น ไปเลื่อยไปสีไปคัดออกเฮ็ด
ไปสีเฮ็ดเออ
เตียงเฮ็ด
เนี่ยทำข้อมฮอนบอกไป แปรสภาพเนาะ
แปรสภาพเป็นก่อสร้างนั่นนี่นู่นเนาะพี่น้อง ไม้มันงามเด้
อันนี้ไม่มันไม่หลวงเนี่ย
อันนี้คือไม้อั่น
ไม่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 ของคนที่เขา
ไม้ต้นสนเนาะ ส่วนอันนี้เป็นเหอะเป็นเตอกะคือสิแม่นถิ่มไว้จั่งซี้คือแม่นจั่งใดแม่นบ้านเรานี่ก็เอามาเอาไป ดังฟืนดังไฟเนาะพี่น้อง คิดว่าเอาถิ่มไว้จั่งซี้ล่ะ
ที่ออกที่
ก็สิเป็นแบบนี้ บ้านเราเพิ่นก็เอาไป เฮ็ดฟืนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็สิปีนอันนี้ไปได้บ้านสาวตุ้ม ต้องคอยย่าง เพราะว่าคันมื่นขลาดตั้ง
เนี่ยตรงนี้ก็ออกดำ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้
อืม
ไปเพียงเท่านี้เนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้า
นะ แล้วก็มีแต่ดอกสวยๆนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม
เออถ้าเรามองไปอย่างเงี้ยมันจะดำเดี๋ยว
อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อสิได้เห็นคลิป ของสาวตุ้มต่างๆนั่นนี่โน่น
ตรงเนี้ย
ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแล้วเด้อ
มี
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ใช่ยอดของ สุกเนี่ยเต็มเลย
อันนี้ไม้ที่เพิ่นตัดเอาต้นใหญ่มันแล้วเนาะก็สิเอาไว้จั่งซี้